สวัสดีทุกท่านครับ สวัสดีขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องนายก้อสไตล์นะครับ วันนี้นายก้อสไตล์จะปามาเนี่ยแกงผักบุ้งใส่ปลานิลนะครับ เดี๋ยวมาพอวัตถุดิบครับว่ามีอย่างพ่อง ครับก็จะมีปลานิลครับหนึ่งตัวนะครับ อันนี้นายก็กกเป็นตินเรียบร้อยละ แล้วก็จะมีนี่ครับ มะเขือส้มครับมะเขือส้มผักบุ้ง ใบกำก้อครับ หรือว่าใบแมงลักนะครับ แล้วก็มีมะกรูดครับ มะกรูดนี่เอาไว้บีบใส่เอาน้ำบีบใส่เหมาะหอมเหมาะครับ แล้วก็น้ำพริกครับน้ำพริกก็จะมีพริกแห้ง พริกสดนะครับ แล้วก็จะมีข่าซอยตะไคร้ซอยครับตะไคร้ซอยแล้วก็ซอยไว้ละ ก็มีขมิ้นสดครับ แล้วก็มีหอมขาวหอมแดงนะครับ แล้วก็มีกะปิครับ แล้วก็ห้าซับครับซับละเอียดละแล้วก็ซับเรียบร้อยละป้าเดี๋ยวเราไปตำเครื่องครับตำน้ำพริก มาตำน้ำพริกนะครับเดี๋ยวนี่ใส่พริกก่อนเลยพริกสดนะครับ พริกแห้งครับ หอมขาว หอมแดงครับ จะไข่ซอย ข่าหั่นเป็นแว่นเป็นแว่นนะครับ แล้วก็ขมิ้นครับใส่ลงไปเลย แล้วก็โคครับผม ข้าวแล้วตอนนี้น้ำพริกอะ ละเอียดแล้วนะครับ เดี๋ยวใส่ห้า ลงไปตำตัวครับห้าซับละเอียดครับ แล้วก็กะปิครับผม ตำใส่กันเลยครับ โอเคครับได้ละ ครับตอนนี้ก็ หม้อข้างไฟก็เริ่มน้ำเริ่มร้อนแล้วนะครับเดี๋ยวเราใส่ น้ำพริกลงไปเลยนะครับน้ำพริกเดี๋ยวเราตำเมื่อกี้นะครับใส่ลงไปเลย ขออนุญาตครับอ่ะ น้ำล้างครกครับผม โอเคครับเดี๋ยวทาสกกำครับรอน้ำเดือดเดี๋ยวเรามาใส่ปลากันครับผม ครับแล้วตอนนี้ น้ำแกงเขาก็เดือดแล้วเนาะ เดี๋ยวเรามาใส่ปลากันนะครับ แต่ก่อนอื่น แล้วก็ขออนุญาตใส่เกลือไปสักน้อยกันนะครับ ดับคาวปลาเนาะ ใส่ปลาลงไปนะครับ ไม่ต้องก้นนะครับปล่อยไปเลย ครับผมแล้วตอนนี้ปลานิลก็เริ่มสุกแล้วนะครับเดี๋ยวเราใส่มะเขือส้มลงไปเลยครับ ใส่มะเขือส้มลงไปเลย แล้วก็ผักบุ้งครับใส่ลงไปเลยครับ ครับผมรอมะเขือส้มกับผักบุ้งสุกสักกำนะครับเดี๋ยวเรามาปรุงรสกันนะครับ ครับผมมาเดี๋ยวเรามาปรุงรสครับนี่ ผงนัวครับ ใส่ลงไปเลย น้ำปลาครับ แล้วแต่คนชอบนะครับรสชาติปรุงได้เลย นี่ครับสำคัญ น้ำมะกรูดครับ กดเลยครับ ไม่ต้องกดแห้งครับเดี๋ยวเนื้อปลามันจะแตก จิ้มรสพอครับผม อืม หอมหน้ามะกรูดขนาดครับพี่น้อง ครับสุดท้ายครับใส่ใบมะลักครับผักกับก้อครับใส่ลงไปเลย เพิ่มความหอม ปิดไฟพร้อมเสิร์ฟได้เลยครับผม ครับแล้วก็เมนูแกงผักบุ้งใส่ปลานิลครับก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับคนที่กดเข้ามาพอนะครับ ถ้าชอบกดอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม นายก้อใช่ไหมครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปครับ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ